ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ การที่เราเป็นบุคคลที่ใช้ชีวิตอยู่ในดุนยานี้นะครับ เรา บางคนก็จะอิจฉาคนนั้นอิจฉาคนนี้นะครับ ไม่อยากให้คนอื่นได้ดี แต่การคิดแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกนะครับ เราอิจฉาเขา นะครับ เราก็พลอยไม่ได้ไปด้วย แต่ถ้า เราเป็นบุคคลที่ไม่อิจฉาใครนะครับ ให้เกียรติแล้วก็รักที่จะให้พี่น้องของเราได้สิ่งนั้นสิ่งนี้อัลลอฮฺตะอาลาประการที่หนึ่งเราจะเป็นบุคคลที่มีอีมานที่สมบูรณ์ ประการที่สองเราจะได้สิ่งนั้นเหมือนกับพี่น้องของเรา รอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงตรัสไว้ว่า ลายุมินุอะฮะดุกุมฮัตตายุฮิบบะลิอะคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซิ นะครับ ท่านจะยังไม่มีการศรัทธาที่สมบูรณ์จนกว่าท่านจะได้รักพี่น้องของท่านเหมือนกับที่ท่าน รักตัวของท่านเองนะครับนี่คือคำสั่งของนบีประการที่หนึ่งประการที่สองนะครับท่านนบีบอกว่ามามินอับเดนมุสลิมินยะดอูลิอากีฮิบิซอฮริลฆอยบี ไม่มี muslim คนใดที่ขอดุอาให้พี่น้องเขาลับหลัง อิลลากอลันมะละกุวะละกะบิมิสลิเว้นไว้แต่มะลาอิกัตจะกล่าว หรือจะดุอาให้กับเขาหมายความว่ายังไงหมายความว่า เมื่อเรารักพี่น้องของเรา พี่น้องของเราอยากจะไปทำฮัจญ์นะครับอยากจะไปทำอุมเราะห์แต่ไม่ค่อยมีเงิน เราอยู่ข้างหลังเราก็ขอดุอายาอัลลอฮ์ นะโปรดเมตตาเพื่อนพี่น้องของฉันด้วยช่วย ดลบันดาลนะครับให้เขามีริสกีได้ไปทำ ฮัจญ์ด้วยเถิดเนี่ยเราขออยู่ลับหลังนะครับไม่รู้ แล้วอะไรครับนบีบอกว่า เมื่อเราขออย่างนี้แล้วก็จะมีมาลาอิกัตมาขอดุอาให้กับเราว่า วะลากาบิมิสลิท่านขอให้ท่านได้เหมือนกับเขาด้วย เห็นไหมครับเวลาเราขอให้พี่น้องก็จะมีมาลาอิกะฮ์มาขอให้กับเรา เหมือนกับคนค้าขายกันนะครับบ้านร้านอยู่ใกล้กันหรือติดกัน เราอยากจะขายนี่อันนี้ได้เราก็ต้องขอให้พี่น้องเราขายได้ด้วย เมื่อเราขอให้กับพี่น้องโอ้พระเจ้าโปรดมาให้ร้านพี่น้องฉันขายได้ด้วยเถิดขายหมดด้วยเถิดมาลาอิกะฮ์ก็อยู่ข้างๆก็จะบอกว่า แล้วก็ขอให้ท่านขายหมดเหมือนกับเขาด้วย ครับพี่น้องที่รักศรัทธาชนเคารพนี่ก็คือ หลักคิดของ muslim ที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ทั้งโลกนี้และโลกหน้าอัลลอฮฺตะอาลารักแล้ว เราก็จะเป็นที่รักของอัลลอฮ์ ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์เราจะมีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า